ยังไงมันวะปาดขัปข okay. ัดข hey, ัๆได้เล้สีลันคืนแล้วคืนแล้วได้สันติสันติดวงสว่างสบายดีสวัสดีีือนโอ้ยเก่งเก นี่แหละของแท้เบิ้งไว้ออของแท้เบิ้งไว้เนนี่แหละของแท้บอเอาไปจยจะจะหลอกไปไปเลขเดี๋ยวใจเย็นอ่าใจเย็นเนาะจากน่อยก่อนนเด็กชายสันตีดวงสว่างเด็กปดิไป สบายดีแต่คนสัางโบสบายดีแต่ไรมานบ่มื่อนี่มานบ่พอได้มื่อนี่เออคือแล้วเอาละเบียร์ผู้ใดีนี่คนละครึ่งเนาะมาคนละครึ่งคนละครึ่งค่ะบ่บ่มีแนวกินละกินเอียรเออ

เงินญี่ปุ่นที่ไปเลีอยู่น่าทรมานไกลวะเออบ่มีเงินใช้เลยไ, <ป S 1> ได้เท่าไรพี่ตอนนี้ฮะเดี <ไป S 1> ๋ยวมันได้เท่าไรล่ะตอนนี้บ่มีเง <c oughs> ินใช้เลย พอได้ซื้อก็เช็กก่อนเนาะได้ได้จังได้ขอบใจขอบใจอ่าาเังอ่านมยครับพอตลาดพอดีว่าธนาคารว่าธนาคารด้วยธนาคารเออไไปเอาเอาเอาข้อมอืมขอบใจขอบใจ นคนละน้อยมีซัมนี่ละ่ะเดี๋ยวไปแลกเงินก่อนบ่กมีเงินไปใส่อยู่นี่วะเอาละพี่เลยไปอยู่ใส่เลยนสร้างบป่ไปอยู่เพื่อนอ๋อที่โครงการเลย่ยอ๋อดีแล้วมีเวียดมีอย่างอื่น

หาซื้อเบียโอ้ยบอมีเงินซื้อเบียแล้วนี่อเอาดี๊ยวมีมีมีแต่เงินญี่ปุน่นดูไปมาลองดูเงินญี่ปุน่นเป็นแบบไหนไปแลกให้พี่หน่อยวะไปแลกไแน่ไปแลกมันต้องไปหนันแลกตั้งกันจะได้อ่าแต่แล,ก,ลกกันแตแลกกันได้แต่นี่บวกอีเริ่องอะไร เดี๋ยวตอนเย็ยนกันแป๊บหนึ่งนะมาจะแจกสักใบดิมันบ่มีซ้ำนั่นลเลยเฮ้ยที่พูดจะแจกแจกซักไมดิไปฮิเปิลอ่าโอเคอ่าเดี๋ยวไปเออไปไปฮิปเปิลก็ไปด้วยดิบอกคนหลายเอาเลยสิสิไปนั่งมอโมอ่บุญมาเดินน้ำกันก่อนไปกับอาจารย์นี่แหละไม่ได้กลัวอะไรไปกับอาจารย์ <c oughs> โอ้สบายดีครับอได้คำพูอะไรวะโอปัดขัดขัดขัดอาจารย์อาจารย์สบายดีอาจารย์สบายดีอาจารย์สบายดีเป็นบ่นี่คำพูอะไรแล้ววะสบายดีอาจารย์โอ้ คำหูหลายแล้วเก่งแล้วละเก่งๆเลยสู้สูละสูสูพวกเนี่ยมาต้นได้ย่างทินไหมชุ่นมือมาด้ปากญี่ปุ่นท่านบ่มีเล้วพี่พ่อโอ้ให้หูไม่พูดซ่าเลยบ่มีกล้องเด้กล้องอยู่ไส้โอ้คำหูหลายแล้วเนาะ เอง่ัอ้อได้แล้วบ่มีสาวอุ้ยจุดจุไปบ่น้องน้องกูม่านมือนังน่ะน้องน้องน้องวันนี้มัดจะกุ๊งฟงแล้ว นีบร uhm, ิจาคกฟังอันนี่นะกลุ่มซางกันนีแม่นวะเดี๋ยวจักน้อยก่อนสันแล้วเวียกกอนเออมีแต่ผู้เร้างามผู้เร้าคิดอะไรมาให้มเลย

เดี๋ยวพ่อพักพักอยู <Pok> er. um. ่นี่วะอ๋อเดี๋ยวเราเวียก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาเก่งละเก่งเก่ง อะใผพุสาวงามเนาะในเดผพุสาวคืองามแท้สบายดีโอ้สันที่สุขคือบ่อนี่คือบ่พักอยู่นี่วะอ่าโอเคเดี๋ยวตอนเย็น ใจไว้สัญญาอุลีคนน้ำใจดีอาไว้เด้อเด้อเอาความใจเด้อน้ำตาเด้อเอาขโมยขโมยเอ้ได้พ่อมาขัดคักดมื่นึงน้าไมด้มีนิฟมีดังวัดจะให้น้ำตากับประมาณไหมได้เด้อนีเอาความใจน้ำตาความใจ <laughs> đây mà, thư mà. Thư dư nó. Bố mày mà. Cứ bố vây. Qua ngay hả? Bố sĩ chăm đầy bố. อันนี oh. <2. ici S 1> ้บัวสีนี่เด็กดึงบัวสีตอนนี้โตเป็นสาวแล้ว อันนี้คือ <c oughs> บรรยากาศงานช้างลาวนะครับงานช้างอยู่ที่ชัย,ยาบุรีวันวันซ้อมครับยังยังไม่ได้แสดงนะครับ <c oughs> เขาจะแสะดงวันที่14ซ้อมใหญ่ครับ15 16นี้แสดงจริงนะครับช้างก็เริ่มมารุมตัวกันะ ชายาบุรีสปป,ปลาวครับเนี่ยเมืองช้างของเรานะครับเป็นเมืองที่มีช้างเลี้ยงเยอะที่สุดในสปปลาวนะครับ คือบอคือบอคือไหมน่าจะคือน่าจะคืออันนี้เด็กชายคำพุทธเด็กชายคำพุทธเด็กบึงแม่อัสองเราอย่างคนละเอาอย่างมาเรียกมาชื่อชื่อจริงหรือเด็กชายคำพุทธใช่ไหมเรียงเลยเดี๋ยวไปนั่งอยู่พุ่นก่อนแล้วเวียก่อนเดี๋ยวอ่ะโดยโดย Vâng ngay sẵn tiếp tục A à chan bun tham à, ni sang nga đây này ngoan <laughs> nhu nha ấy chú ạ cái này tôi chú ว่า,วา,าวกัดเสลังเด้ไักครับสวัสดีครับทักไทยครับอาอยุชัยยบุรีครับสปปลาวครับงานเอ้ครับอายุสปปลาวครับ ชัยบุรีครับนี่นี่ช้างลาวครับช้างลาวรูปหลอ่อโอ้ยงามครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับอันนี้เด็กชายสันติสุขเป็นคนบค่อยดีง่วงง่วงอยังยังม,มัวมืดเถื่อ เด็กชายสันทิสุขเด็กน้อยบ้านบ้านยังบ้านแดดวะฮะผมได้ให้ไปอยู่นามวงน,<ำ>นั่นแหละผมได้ให้ไปอยู่นามวงเขาบปอะไรออกวะเ <laughs> ขาบปอะออกจากบ้านดด <laughs> เด็กน้อยนามวงได้ดินามอน,น,มนจีบได้ครับโสดได้ดิ ไแล้วพวกเขาไปใส่ก hmm. like yeah. you, ันหมดพวกเขาไปใส่กันหมดเอาเราไม่ได้ยู่น้ากันวะอพวกเขาหนาบุบมีน้าตาลนะมึงอยู่ใส่ยู่ใส่ยูพ่นด้วยยูยู่ในพุ่นวะเดี๋ยวพี่ไปพุ่นก่อนสิ อ่ะครับโอเคครับนี่ักยตองานะักไทยสวัสดีครับโอ้ชื่ออะไรบ้างผมเริ่มตาลายแล้ว <c oughs> สวัสดีครับสวัสดีครับพี่นกเล็กเดชสุภาพี่อาพินันคงไทย ภาษาฝรังง่งผมก็อ่านบ่ค่อยออกอยังไปโอ้เออเดี๋ยวทษทีได้อครับครับเดี๋ยวผมยังเร่นก่อนอ่าครับเดี๋ยวมาพี่พิสารบ่ะพี่พิสารนะครับสวัสดีครับพี่ พี่สารน,นกพี่นกเล็กครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับทักทายครับอยู่ชัยบุรีเดี <Yeah. S 1> ๋ยวพรุ่งนี้จะจะ,จะไล์สด <c oughs> แบบเต็มเต็มครับวันนี้ไล่บาได้คือว่าเป<ะ>ิดคักขาดขครับเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไล์ ให้ดูเต็มๆนะครับวันนี้ยังเพิ่งมาถึงครับก็เลยยังไม่มีเวลานะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะจะไล์สดให้ดูแบบเต็มช่วงนี้เป็นวันซ้อมนะครับซ้อมอยู่อ่าซ้อมใหญ่คือวันที่14กุมภานะครับแล้วก็แสดงก็15-16นะครับ เป็นงานประจำปีของชัยบุรีสปปลาวนะครับว่าไงนะฮะขมูลอันนี้น้องคขมูลนะครับลูกศิษย์ลูกศิษย์ลูกศิษย์มึนๆหน่อย ยังไม่ได้ครับเขาว่าอยู่ทพ,พุูนุ่พีิผมยังไม่ได้กระเป๋าไปเก็บเลยเดีย๋ยวจากน้อยกระเป๋าไปเก็บนอนอยู่เมื่อกี้นอนอยู่จูซางน,นี่เมื่อยแห้งครับโอ้เม,มื่อยครับ เ็เป็นเป็นบรรยาการเล็กน้อยครับเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไลฟ์สดให้ดูใหม่อีกทีนะครับอ่าวันนี้ก็อ่าขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูก็น่า,นาจะพอแลวมั้งนะเหมือนไม่มีคนดูเลยเ <laughs> นี่ยช้างเข้ามาได้ผูกนะนี่ <laughs> ไม่เหมือนช้างุด ซึ่งแปลกมากครับช้างแค่นี้กระ้างสซลินปล่อยแบบนี้นะเละตุ้มเป๊ะครับเนี่ยเขาไม่มีโซ่ผูกด้วยซ้ำเขาปล่อยแล้วควานก็ไม่รู้อยู่ไหนด้วยเลยไม่มีควานด้วย <c oughs> ไม่มีควานเลยครับ อืมเขาปล่อยปล่อยทิ้งไว้เลยครับนี่เจ้าของอยู่ใสนี่พี่ไม่ฟังแล้วคือบาผูกบา,กเ,าเป็นยังวะเออคำหูตะขอูปได้นี่ <laughs> ตะขอพี่ได้นี่ <laughs> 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 แล้วลามไปไสเมื่อไหร่อสระสร้างนี่นะป,ปูกว้ไสปูกใ้ต้นมะขามต้นมะขามนี่นะอเอออ,อย่งนพ่อไปลามแล้ว,วะอ,อ๋อโดยโดยครับของกินมีวะอ่าครับอืมครับ มีความสุขครับทุกคนเป็นเป็นมิตรกันหมดครับความช้างเราก็มาทำงานกับเขานานก็ทุกคนก็อัธยาศัยดีครับมีความสุขทุกครั้งที่ได้มาเพราะว่ารู้จักกันหมดนะครับสนิทกัน <c oughs> สนิทกันเลยนะครับอันนี้อันนี้น้องน้ำตาลน้องน้ำตาล โอ้ยน้ำตาลโตเป็นสาวแล้วอันนี้พี่พรพี่พรคนลุบหล่อไม่รับสายวอลเล่นกันก่อนเดี๋ยวค่อยรับสายเอาพุกไว้นี่บ่ะพี่พเ,เอาไปไปพุกท่านายเขาพุกแล้วไป่ย,ยมันมาแล้วมันมาพุกกันเลยอ๋อเออขับไปนี่ขับไปนี่เรียบ พวกนี่ก็ม่เป็นยังเนาะเราต้องได้เฝ้าบ่าพี่นี่บ่ต้องได้เฝ้าบอนี่นะแม่นบ่เป็นยัง,นง,นงนเนาะมาได้กี่วันแล้วพี่นี่มาว,าวันที่สองสองหกออครับหลายวันแล้วก็<บ>วันที่สองห้าอ๋อผมไปญี่ปุ่นพอดีทำมาแล้วจันทร์ทำบอฟังอ่ เออ,อนี่ครับคนรูปรอแห่งเมืองทงรอจะไม่มีผู้สาวแล้วพวกนี้ก็ดีอยู่นะพี่เออมีลม่มอันนี้อันนี้ต้นกล้วยตันเล้วยแล้วไอละมันก็าพูดคุยแต่ว่าสร้างให้เข้ามาเราข่อย้อยเขาเป็นผู้กันสร้สางสร้างบันไดโต้น้อยนะ่ะสร้างบางเฮียงนะสร้างหลอดสูงยังมีวะมีอ๋ยอย้อยอยู่ตรงนั้นสองตัว เดี no tamam. ๋ยวสร้างสร้างฮองสามาบ่พี่สร้างฮงสาไม่มาบ่มาไม่มีสักตัวแล้วโบ่แท้นะมีแต่ว่ายังน้อยๆยังมหันหัวห้าตัวเออแต่ว่าเขาไปเทไม้อยู่ต่างเชียงอ๋อๆครับเขาไปทำงานเนาะทำงานเขามาบุญแล้วอ๋อครับมีมีก็ตัวหายมามันก็ย้อยแล้วสร้างปากลายยังเหหมดแล้วเพราะปีนี้เขาเอาแต่ห้าสิบตัวคุณอครบพ่อห้าสิบปีบุญใหญ่นะห้าสิบปีเถอะ ครับอ,อ๋อเตียงห้าสิบตัวมันให้กายอ๋อม่ให้กายว<อ>ันนี้มันคุมห่อผ้าสิบปีๆอันนั้นเล่านะอ่าครับโอ้เดี๋ยวจะไปไปนั่งยู้พุนพ่นเอาพี่อาจารย์บนทอยู่หังไงดีเดี๋ยวผมจะไปเอ,อาหนำก่อนอ,อ๋อครับดเดี๋ยวจะไปหากระเป๋าไปไปหายื้อพุนเดี๋ยวกระเป๋าผมอยู่จุพอดียื้พี่วะยู่ห้องใดบ่ฮู้เขากระเป๋ากองไว้นั่น<อ>เดี๋ยวเดี๋ยวจะน้อยผมไปสิครับ เนาะเดี๋ยวเออยังไงช่เงค่ำแบบนี้กระเป๋าไร้ราดกล่องเท่านหร่อ่าเดี๋ยวยังไดีได้ไปพุ่นเนาะพี่โอเคโอเคครับเดี๋ยวไปหาอาจารย์บุญธรรมก่อนแป๊บนึงขอบคุณครับพี่ครับก็เป็นบรรยากาศช่วงเย็นนะครับช้างก็ทยอยผูกนะครับวันแสดงจริงก็เท่าไหร่สิบสิบสี่ซ้อมใหญ่ สิบห้าสินี้แสดงจริงนะครับวันที่สบิบอกคือวันสุดท้ายของงานประจำปีนะครับงานบุญช้างลาวแหง่งแขวงชัยะบุรีนะครับสบปปลาวเดี๋ยวพรุ่งนี้จะจะไลฟ์สดให้ดูอีกทีนะครับเพราะว่าผมมาถึงนี่ก็ช่วงบ่ายแล้วไปทางได มอยอเไอสบายดีครับมีความสุขทุกครั้งครับที่มารู้จักกันหมดนะครับอ สนุกครับสนุกครับทักทายครับสวัสดีครับ,รบ,ดรบเดี๋ยวสักพักจะขออนุญ,ญาตปิดไลฟ์ก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวุันนี้เชา้าที่จะจะทายให้ดูเพราะว่าวันนี้ผมก็มาก็เกือบค่ำแล้วนะครับมาจากอ่า ทงมีใชยมาน,นี่ก็ใช้เวลาประมาณ4ชั่วโมงโอเคครับเดี๋ยวยังไงได้เจอกันพรุ่งนี้นะครับครับผมครับขอบคุณที่รับชมนะครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ยังเล่นเบียวมาแล้ววะ <c oughs> โอ้ตายแล้วเขาปิดไล่ย,ไยังไงฮะอ๋อขอบคุณครับปิดไล่ก่อนหน้าไล่เสื้อผีกัน